ครับอยากเห็นเทอร์โบคู่ครับ ตัวนี้ตอนเดียว ลืมมาเลย ตอนเดียวครับ ตอนเดียวครับโรโบคอปเทอร์โบคู่ ตกไป240นี่ กลอง <laughs> เตะกลองกันดิ
ฮะ
กลองเวียจ้ะ
เอ๊ะบอล คอมเอ
ผมเออ๋อ
ตู้ ตู้ข้างหลังนี้
เขาไม่ได้ไหนในลืบเหรอ
ผมคอมบัตรคอมกี่ดังเก่งเอ้ยคอมตู้มันเนอร์
อ๋อ ตัวนี้ของที่นี่ เทอร์โบคู่สี่สูบ นี่ครับผมอยากเห็นตัวนี้เหมือนกันครับเห็นบอกว่าตกแรงตกไปประมาณ240นะครับ แต่เป็น4สูบนะครับลองคิดดูครับว่า4สูบตกไป240มันจะรีดแรงมาเลยโอ้โห สุดยอดจริงรอบมันจะมาเร็วครับพวกนี้ คือตัวเล็กแต่ว่า มันจะมาเร็วพวกนี้ ของโรโบคอปนะอันนี้ โดนยกมานะบีบมาตอนเดียวครับตอนเดียว อ๋อตอนเดียวครับนี่มันเป็นตัวนี้ครับบีบ
ตู้ล็อก
ตัวล็อกมันครับไม่ใช่ว่าบุบนะมันเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวไปดูเทอร์โบฝั่งโน้นครับ ตัวนี้ตัวหนา จองแล้วเรียบร้อยครับ ราคาไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวไปดูเทอร์โบฝั่งโน้นครับว่าใหญ่ไหม เนี่ยครับผม อยากเจอ เทอร์โบตัวนี้นานแล้ว เทอร์โบคู่ น้ำมุยวะ มุยอันนี้หนึ่ง อันนี้สอง
ในโรง
เนี่ย
อะไร
อันนี้หนึ่งครับ พี่จั่วน้ำมุนมาดังอันนี้มุนมัน
ตรงรอหมด
อันนี้มุนมัน ตัวนี้ก่อนครับ
ไปแข่งตัวใหญ่
แล้วเข้าอันนี้ วน
เอาไฟเสีย
นี่ครับเป็นชุดนี้ครับปุ๊บ เข้ากรองฮะ อ๋อ นี่ฮะ เป็น รหัสมันเป็น CHK 1-8 CHK 1-8 ครับ เนี่ย อาจจะกลับหัวหน่อยนะครับ เนี่ย CHK 1มันจะมีขีดต้องขีดด้วยนะขีด8ดูข้างหลังครับของโรโบคอป ดูครับ ดูตรงนี้ครับ โอ้โหแทบใหม่มากครับ นี่ฮะ โอ้นู่นไงครับตัว คอมอยู่นู่นนะมืด ตรงนู้นครับกล่อง นี่ครับเล็กนิดเดียวครับเล็กมากสี่สูบครับ โบคู่ครับ จินตนาการไม่ออกครับภาพคือลักษณะการใช้งานนี่คือบอกไม่ถูกเหมือนกันครับว่าการขับเป็นยังไงครับ แล้วมันเป็นหัวตอนเดียวด้วยครับคันนี้ หัวตอนเดียวด้วย ราคาจะน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ นี่ฮะตัวนี้ ตัวที่สอง ท่อออกนี้แล้วท่อออก อันนี้จะเข้ากรอง ติดกรองเลย แจ่มมากเลย โอ้ แรงเสียดายว่าใช่ไหม2 4เลย2 4แน่ๆครับผมว่า2 4ครับ ตกไป240แน่นะ
แมปไหนลองสูตร
รอ remap ครับรอ remap
เตะตะบันแมป แมปตรง
map ตกไป26คิดดูครับ เครื่อง4สูบเองนะครับแต่ช่วงเกียร์นี่ใหญ่ใหญ่มาก
รุ่นนี้ต้องดักยางลอยไอ้ยาง
ยาวเลย
ลายบัก
ไหลบ้างเหรอ แรง
แต่ดะคือลิงอย่างเดียว
ลึกอย่างเดียวเลย
ฟรี
ฟรีเลย
ฟรีนะพี่เดิน800,000 900,000
ฟรี800,000กัน ช่างมาไม่ได้ฟรี8-9 แสนโดนโอ้ หักมุกกันเลยครับเสียดายครับงงเลยครับไม่ได้ฟรีนะ แล้ว8-9 แสนนะไม่ใช่ฟรีนะ มันจะฟรีได้ไงนะ8-9 แสน ช่าง นี่ฮะเสียดังคุมงานครับ ทีมงานวัยรุ่นล้วนๆ นี่กระบะของตัวนี้เลยครับ การขึ้นกระบะไม่รู้ของใครนะ ดูเสียดังไปจองแล้วครับ นะขึ้นกระบะเชื่อมอยู่ครับกระบะขึ้นนะเรียบร้อย เสียดังว่าขึ้นแป๊บเดียวครับเพราะว่าทำประจำอยู่แล้ว โอ้ดูรอยเชื่อมครับมาดูรอยเชื่อม โอเคนะครับรอยเชื่อม อุ้ยร้อนครับ จับโดนนะ รอยเชื่อมโอเคนะ ถามว่าสวยมากไหมก็ พอใช้ได้นะดู นะฮะ ใช้ได้ไหมนะครับก็โอเค นะทุกวันก็จะเชื่อมเนี่ย นี่ครับ ทีมงานวัยรุ่นนะวัยรุ่นทำกิน <laughs> นี่ฮะทีมงาน เด็กนั่นนะ นี่ก็เด็ก <laughs> นี่ก็เด็กครับ <laughs> เด็ก ช่าง โอเคครับก็เป็นเทอร์โบคู่แต่บอกเลยว่าสุดยอด มาดูคันนี้ต่อก็เป็นสุดยอดเลยครับ4 สูบเทอร์โบคู่ ตกไป240ครับเสียดังบอกว่ายังไม่ remap นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากเสียดังนะครับก็ผิดพลาดถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับหรือ นะฮะ มันเครื่องมันเล็กมากเลยครับโอ้แต่240นะ แต่เป็นหัวตอนเดียวครับโรโบคอปตัวนี้ หัวตอนเดียว จองเรียบร้อยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ จบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ